Good morning, everyone. How are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ และวันนี้นะคะมาพบกับ teacher อีกแล้วในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ และวันนี้นะคะเรามาเริ่มบทเรียนใหม่กัน เป็น unit ต่อไปนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆ เตรียมหนังสือเรียน และสมุดเรียนขึ้นมา เพื่อเตรียมจดบันทึก หรือทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนกันนะคะ และวันนี้นะคะ teacher ก็มีคำศัพท์ใหม่น่ารู้น่ารู้ มาให้เด็กๆ ได้ฝึกท่อง ฝึกสะกดคำและฝึกออกเสียงกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ใหม่กันเลยค่ะ Let's go!
The first one.
Play.
Again, please.
Play.
Number two.
Talk.
Again, please.
Talk.
Number three.
Help.
Again, please.
Help.
Number four.
Join.
Again, please.
Join.
Number five.
Share things.
Again, please.
Share things.
And the last one.
Give direction.
Again, please.
Give direction.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ teacher ขอฝากให้เด็กๆทุกๆคนนะคะ กลับไปทบทวนบทเรียนที่เราเรียนในวันนี้ และอย่าลืมท่องคำศัพท์เด็ดขาดเลยนะคะ ยังไงก็ตามวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพบกันต่อในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ Goodbye. See you next time.